สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อ เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพ่วงความรู้สึกกันด้วยนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เขากำลังคิดอะไรที่เกี่ยวกับเราอยู่บ้างนะคะ เน้นว่าเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ แน่นอนเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสามารถสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางเท่านั้นจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเรานะคะ เชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะออมต้องขอขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนนะคะ ที่ช่วยกัน เป็นการระดมทุนเนาะเพื่อช่วยน้องลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาร่วม 9 ปีแล้ว จากที่ไม่เคยระดมทุนเลยก็คือจากแค่แบบบอกเฉยๆอะสนับสนุนช่องได้นะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปค่ะ สนับสนุนช่องได้นะคะ เบอร์บัญชีใต้คลิปอะไรแต่คราวนี้แบบขอเถอะอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้บัตรเครดิตออมก็พูดตรงๆคือจะเต็มละสำหรับการดูแลน้องที่ผ่านมาเพราะอย่าลืมว่า 9 ปีนะคะ แล้วออมก็ไม่อยากทิ้งทิ้งขว้างๆไง ต่อให้ต้องไปโรงพยาบาลต้องรักษากันมายาวนานแค่ไหน จะโรคเยอะปานใดอะไรเงี้ยออมก็พยายามเข็นพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเนาะแต่พอดีรอบเนี้ย ปอดอักเสบเพิ่งดีขึ้นยังกินยาอยู่ใช่ไหม ถุงน้ำดีแตกนะคะ ก็เพิ่งจะดีขึ้นแต่ว่ายังต้องกินยาอยู่ แล้วดันเป็นฝีใต้ตาเพิ่งผ่าไปคือที่ใต้ตาซ้ายของน้องเขาอะ ใครอยากเห็นภาพไปดูได้ที่แถบชุมชนของช่องนะคะ แล้วเพิ่งผ่าไปเมื่อวานซืนนะคะ เมื่อ 2 วันที่แล้วก็ค่าใช้จ่าย 5,000 กว่าบาท นะคะ แล้วก็เงินสนับสนุนช่องเหลือ 400 แล้วยังต้องทำแผลทุกวัน 3 วัน ค่าใช้จ่ายต่อวันรวมค่าเดินทางเพราะเอาไม่มีรถเนาะก็ตกที่วันละพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นผมมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเงี้ยบัตรเครดิตก็คือจะเต็มแล้วแล้วที่ผ่านมาก็คือเป็นหนี้เป็นสินจากการดูแลน้องนี่แหละนะคะ ก็เลยทำไงดีว่าเราอยากดูแลน้องให้ถึงที่สุดจริง ๆ ก็เลยอ่ะเผื่อมีใครรักสัตว์ ใครที่ชอบทำบุญกับสัตว์อยู่แล้วเผื่อใครเป็นแฟนคลับลักกี้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นแฟนคลับช่องหมอออมก็ได้นะคะ คือแบบชอบดูช่องนี้รักช่องนี้อยากสนับสนุนช่องนี้อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะเบอร์บัญชีจะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเนาะใครอยากรู้จักกับน้องก่อนก็กดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนเลยนะคะ เงินก้อนนี้ต้องบอกตรงๆว่าจริง ๆ แล้วออมจะมีการทำบุญทำทานด้วยแต่เนื่องจากช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องคือเยอะมากก็เลยยังไม่ได้ทำบุญทำทานเลยนะคะ ก็เลยเป็นค่าให้เป็นของน้องล้วนๆไปก่อนเลย ไม่ได้ตกถึงท้องออมสักบาทเดียวด้วยในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเรารับเขามาแล้วก็ เอาให้ถึงที่สุดก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเข้ามาก็เลยทำให้ น่าจะพอมีค่ารักษาค่าล้างแผลไปอีกประมาณ 2-3 วันแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะมันก็ยังต้องการอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าล้างแผล3วันแล้วแผลหายนะเพราะว่ามันเป็นหลุมใช่ไหมฝีอะมันก็จะต้องอาจแต่หมออาจจะนัดห่างไง2วันครั้งหรอหรือวันเว้นวันหรืออะไรก็ค่อยว่ากันนะช่วงนี้ก็ยังขอระดมทุนเพื่อน้องก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะแล้วก็ช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ส่งเข้ามาให้กันก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์หรือคอมเมนต์ใดๆก็ได้นะคะขอบคุณที่รักกันไม่ว่าจะเป็นการรักลักกี้หรือว่ารักแม่ออมนะคะขอบคุณจริงๆนะคะดูดวงส่วนตัวยังสามารถแอดไลน์สอบถามได้รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ เอาล่ะ รบกวนเวลาของทุกๆคนนะคะเพื่อโปรโมทว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของออมคือเกิดอะไรขึ้นกับน้องแล้วก็เกิดอะไรขึ้นที่ออมต้องแบบเปิดรับเงินระดมทุนนะคะ เอาล่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะก่อนอื่นขอดูก่อนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรยังไงกันค่ะชาวธาตุไฟพลังงานที่สุ่มมาในวันนี้เป็นพลังงานของใครอะไรยังไงจ๊ะ มีไพ่ชาว พฤษภ คืออย่างนี้นะมันอ่านได้สองแบบสามแบบอะแบบแรกเนี่ยพวกคุณเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันหรือเป็นแฟนกันถูกต้องเลยแหละนะคะ The Empress แล้วก็Hierophant เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องเลยแหละ แต่ว่า คือสมมุตินะมันมีการบล็อกปิดกั้นกันเกิดขึ้นก็ได้หรือว่า คือรู้สึกว่ามีการกระทำลับหลังอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อันนี้แบบแรกก่อนนะ แบบที่สอง พวกคุณเป็นผู้สนับสนุน support ช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายลูกน้องหรือเป็นคนในองค์กรอะไรกันบางอย่าง นะคะ แล้วมันมีการบล็อกปิดกั้นกันเกิดขึ้นหรือว่าแอบสานความสัมพันธ์กันอะ โดยที่มันเป็นรักต้องห้ามมันเป็นความรักที่ต้องแอบซ่อนอะไรเงี้ย นะคะ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ค่ะนะคะ เนี่ยมันมารักกัน ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยรักชอบหวั่นไหวกันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะลักษณะความสัมพันธ์นะคะ ในบางเคสนะคะ กำลังจับผิดกันอยู่ว่า ทำอะไรลับหลังไหมในลักษณะที่มีใครเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าตรวจสอบจับผิดกันอยู่ก็ได้ค่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสักนิดนึงค่ะว่า เขากำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> เขากำลังคิด อะไรอยู่ค่ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ มีไพ่ชาวสิงห์หรือวันอาทิตย์ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูครบแล้วทุกธาตุเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะจ๊ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังคิดเรื่องแบบว่า อันนี้คือต้องบอกตรงๆว่าออมจะอ่านที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะ จะไม่อ่านไปในทิศทางที่ เขาคิดอะไรกับมือที่สามหรือคนที่มาแทรกไม่นะ คือเรากำลังดูว่าเขากำลังคิดอะไรกับความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ อาจจะคิดในลักษณะที่แบบ เอ๊ะ ฉันจะแบบว่า สมมตินะ มีการเดินทาง มีการ take action มีการสานความสัมพันธ์นี้ มีการเข้าหา อะไรอย่างเงี้ย กำลังคิดว่าจะพูดคุยจะปรึกษาหารือหรือจะสื่อสาร นะคะ อาจจะเป็นโซเชียลทางไกลออนไลน์วิดีโอคอลหรือแชทหรืออะไรก็ตามนะ หรือเป็นการพูดคุยปรึกษาหารือแบบเจอหน้าเจอตาก็ได้ เพื่ออะไรเพื่อแบบ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อทำยังไงให้มีเสน่ห์แรงดึงดูดกับคุณทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ย ดูน่าสนใจหรือทำยังไงให้แบบ ดึงความสนใจคุณไว้ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะในเชิงความคิดมันจะเป็นลักษณะนี้ ทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังป้วนเปี้ยนมันยังได้ควบคุมกันไปมันยังดูน่าสนใจ มันยังมีแรงดึงดูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ความคิดนะ แต่ในบางคนเขาคิดว่าเขาอาจจะไม่ค่อยชอบที่ถูกควบคุมนะคะอันนี้ถ้าไพ่สลับกันนะคะ เขาคิดทำยังไงให้แบบ จะคุยยังไงดีจะพูดยังไงดีว่าให้มันมีระยะห่างกันบ้างอะไรเงี้ยฉันขอไปทำงานก่อนนะฉันขอไปสนใจเรื่องตัวเองนะหรือว่า ให้มีเว้นระยะหรือว่ากำลังคิดเรื่องที่แบบ ไม่ไว้ใจคุณระแวงกลัวโดนคุณควบคุมนี้ก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้คือเรื่องของความคิดก่อนนะ เพราะฉะนั้นมิติมันจะเป็นประมาณว่า เราจะเข้าหายังไงดีนะคะเราจะเข้าหายังไงเราจะผูกมิตรยังไงเราจะ take action ยังไงคิดเกี่ยวกับการ เดินหน้าเข้าหาผูกมิตรการกระทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ออมมองว่าเขาอาจจะ ไม่ค่อยชอบที่มันมีการเอาชนะ หรือตีตัวออกห่างกัน หรือมีความรู้สึก หรือมีอะไรที่มันดูแล้วมันน่าหงุดหงิดนะคะ มีเรื่องหึงหวงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะคิดในลักษณะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้จุดที่มันสบายใจอ่ะ ให้มันสบายใจ ไม่ทะเลาะกัน ไม่แตกแยกกัน ไม่หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอะไรใส่กัน ทำยังไงให้ผูกมิตรดีๆ take action อีท่าไหนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ แล้วเขา รู้สึกยังไง แล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขารู้สึกยังไง ออมมองว่ามันเป็นความรู้สึกในเชิงจริงๆแล้วห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัว หวงแหนพื้นที่ที่จะได้เป็นตัวของตัวเองหวงแหนพื้นที่ ที่เขาจะได้โฟกัส การเงิน การประหยัด safe zone ของเขา นะคะ รู้สึกว่าเหมือนกับ กำลังตั้งหน้าตั้งตาเหนื่อยหรือว่ากำลังจริงจังตั้งใจ กับความมั่นคงออมเลยไม่แน่ใจว่าเขากำลังตั้งหน้าตั้งตาจริงจังกับความมั่นคงในชีวิตเขาหรือในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ไง เพราะฉะนั้นออมมองว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกในเชิงเหมือนอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เป็นตัวของตัวเองมี safe zone น่ะ เป็นตัวของตัวเองมี safe zone นะคะเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความกังวลใจเกี่ยวกับ อิสระเสรีอิสรภาพหรือการที่จะได้เป็นตัวของตัวเอง ค่อนข้างมาก ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะหรือเคยมีอะไรไม่ healthy อ่ะ เขารู้สึกแบบ ไม่ค่อยชอบด้วยค่ะไม่ค่อยชอบสถานการณ์ที่แบบโป๊แตกปี้แตกวีนแตกมีอะไรไม่ healthy ความ หมางเมินเย็นชาอะไรเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าเขาน่าจะรู้สึกในลักษณะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง นะคะ อยากให้มันจริงจังมั่นคง เพียงแต่ เขาจะอาจจะไม่ได้แสดงออกกับคุณก็ได้ไงอ่ะงั้นถามแล้วเขาแสดงออกกับชาวธาตุไฟยังไง คนคนนี้แสดงออกกับชาวธาตุไฟยังไงคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาแสดงออก เขาก็ดูมีการ จะละมุนละไมหน่อยนะคะการแสดงออกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ถูกใจ ปิ๊ง ชอบ ให้ความสนใจมีการสื่อสารมีการพูดคุย นะคะ มีความรู้สึกว่าเขาพยายามแสดงออกให้เห็นว่ามีความใส่ใจสนใจอ่ะ ผูกพันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่สามดาบมันมาใบแรกเลยอ่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเจ็บก็ได้นะเป็นคนมีความเจ็บปวดอยู่ในใจ นะคะจริงๆเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือสุขภาพไม่ดีอาจสุขภาพไม่ดีมีความไม่สบายใจเจ็บจุกหรือว่ามีความรู้สึกอะไรที่มันไม่ค่อยดีอยู่กับตัวเองก็ได้ไง แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมันเป็นสิ่งที่แบบ ละมุนละม่อมเป็นห่วงเป็นใยพูดถามไถ่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดูแบบดูสนิทแน่นแฟ้นมีความเป็นครอบครัว สนอกสนใจอะไรอย่างเงี้ย การแสดงออกมาค่อนข้างดีเป็นในเชิงบวกไง ซึ่งมันเป็นผลมาจากความคิดของเขานะคะ ที่แบบคิดอยากที่จะ เข้าหายังไง take action ยังไงอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดมาแล้วว่าน่าจะต้องแสดงออกงี้งี้งี้คือ ค่อนข้างแบบ อาจจะไม่ได้แสดงออกตามความรู้สึกใช้คำนี้ก็ได้นะ เพราะว่าความรู้สึกของเขามันเป็นความจริงจังมากอะแบบ คิงดาบเงี้ยความใช้การใช้เหตุใช้ผล การเป็นตัวของตัวเองนะคะการมีเส้นการแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วสี่เหรียญอีกโอ้มี safe zone อีกความรู้สึกก็เลยเอามองว่า เขาค่อนข้างรู้สึกในลักษณะเหมือนกับ อยากจะเป็นตัวของตัวเองมี safe zone แต่ก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ดีด้วยอะแบบมั่นคงดีๆอะไรอย่างเงี้ย งั้นดูเลยค่ะว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ ในอนาคตเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงค่ะเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ ในบางเคสต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับ เปิดเผยไม่ได้หรอ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรักต้องห้ามหรอ รักแบบลึกลับซับซ้อนหรอ หรือว่ามันแอบชอบกัน แอบรักแอบชอบกันก็ได้แต่มันมีเดทขึ้นมาใบแรก พวกคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าซึ่งกันและกันหรือว่าเคยเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปก็ได้นะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงในอนาคต คือเอามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูสับสนหน่อยนะคะ เอามองว่ามันเป็นอะไรที่ดูไปเรื่อยๆมากกว่าแล้ว High Priestess คืออาจจะยังมีความผีเข้าผีออก เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย แอบดูอ่านยากนิดนึงดูลึกลับอ่ะหรือไม่เปิดเผย นะคะซ่อนเร้นไว้ก็ได้นะคะหรือคนคนนี้อาจจะแอบมีสองบุคลิกอารมณ์ยังไม่แน่นอนผีเข้าผีออกแต่มันก็จะไปเรื่อยๆอยู่นะแล้ว10ถ้วยก็คือเฮ้ยมันจะสนิทแน่นแฟ้นมันจะผูกพันกันนะคะหรือเขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย นอกจากสนิทแน่นแฟ้นผูกพันอาจจะเป็นทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้ผูกมิตรกันอย่างดีอ่ะก็คืออาจเป็นแฟนคุณเหมือนเดิม หรือเป็นคนที่รักกัน feel แฟนหรือเป็นคนในสังคมที่ แวดล้อมกันป้วนเปี้ยนกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะสาเหตุที่ออมไม่ได้ ทำนายว่าพวกคุณเนี่ยในอนาคตเนี่ย มันจะคือเป็นแฟนที่ดีนู่นนี่นั่นคือมันทำนายอย่างนั้นไม่ได้เนื่องจากมันดันปิด High Priestess ทุกคนเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ต่อให้มันดีแค่ไหนสนิทแน่นแฟ้น happy เป็นคนในสังคมที่แบบ เห็นกันนู่นนี่นั่นแต่ว่า High Priestess มันยังมีความลึกลับซับซ้อนมันยังมีอะไรที่ยากจะคาดเดาอยู่เช่นกันหรือแบบมันเปิดเผยไม่ได้อยู่อะ แต่ว่าความสม่ำเสมอหรือว่าการที่จะ แบบอยู่กันไปเรื่อยๆนะคือมันใช่แน่ไง ห้าไม้เท้าตรงกลางเอามาว่าน่าจะเป็นบางครั้ง เขาอาจจะไปบ้างานงานยุ่งก็ได้นะคะหรือว่า เขาอาจจะยังมีโมเมนต์ทะเลาะกับคุณบ้างก็ได้ถ้าถามว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะ มัวแต่ยุ่งบ้างานก็เลยคาดเดาความสัมพันธ์ยากคาดเดาอารมณ์ยากเพราะเขายุ่งบ้างาน อะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะแบบทะเลาะกับคุณบ้างความสัมพันธ์นี้ก็เลยผีเข้าผีออก นะคะ ก็ดูทรงไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ มีไพ่ชาววันอังคาร เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง คือต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความโป๊ะแตกปีแตกวีนแตกเกิดขึ้นเนี่ย มันจะรับกันไม่ค่อยได้ประเด็นนั้นเท่าไหร่ นะคะเช่น ในอนาคตมันอาจจะมีกำแพงต่อกันก็ได้มีการจุกจิกจู้จี้ มีการคาดโทษ มีการแบบ ท้าให้ตัดสินใจ มีการท้าทายบททดสอบอะไรอย่างเงี้ย เอาว่าความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตเขาจะทำให้มันดูไม่ได้ง่าย <laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ นะแต่ออมจะเห็นความสนิทชิดเชื้อความผูกพัน passion การหลงเสน่ห์กันนะมันมีไง แต่ว่ามันยังมีอาการยังลูกผีลูกคนอยู่นะคะ ยังลูกผีลูกคนอยู่นะคะ ยังมีการคาดโทษคาดคั้นจุกจิกจู้จี้ ตีเส้นตั้งดาบกันอยู่เหมือนกันนะ อ่ะประมาณนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวดูข้อความเขาหน่อยค่ะ ความคิดใช่ไหม ความคิดใช่ไหม เขากำลังคิดอะไรอยู่ขอดูข้อความสิ เขากำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณมากๆเลยฝันถึงชาวธาตุไฟมากๆเลยเขาว่ามันมากไปหรือเปล่าด้วยซ้ำนะเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนพูด เขาเรียกนะ ฉันหมายถึงอย่างที่พูดจริงๆนะคะเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ย ฝันถึงก็บอกว่าฝันถึงอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าฉันคิดว่าเราควรต้องช้าลงสักหน่อย ฉันคิดว่าเราต้องช้าลงสักหน่อย เพราะอะไรความรู้สึกมันเยอะไปเหรอ เอ้าเขาบอกว่าชาวธาตุไฟ choice เยอะ option เยอะ เขาก็เลยคิดว่าต้องช้าลง เขาบอกว่าความสุขอะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันมากๆเลยนี่ไงมันเริ่มเผยออกมาเหมือนกับ เขาหวงแหนพื้นที่ส่วนตัว safe zone เพราะว่าเพื่อที่จะได้มีความสุขของเขาก็ได้ไง นะคะเขาถามชาวธาตุไฟว่าจะเลือกเขาหรือเปล่า เขาอยากจะเริ่มต้นอะไรที่มันสดชื่น fresh fresh ใหม่ๆกับชาวธาตุไฟจังเลยนะคะ เราก็ไม่ได้อยากสูญเสียชาวธาตุไฟไปเลยค่ะ แอบมีปัญหากันเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วเขาก็อยากจะเป็นฮีโร่ของชาวธาตุไฟด้วยนะจ๊ะ เขาถามว่า ชาวธาตุไฟยังมองเขาในแง่เดิมอยู่ไหมยังมองเหมือนเดิมไหมฉันนะอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะ fresh อยากจะทำอะไรให้มันใหม่ๆแล้วนะอ่ะเผลอเปิดอีกใบเอาไม่เป็นไรแล้วเขาบอกว่าชาวธาตุไฟเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยใต้สำรับ นะเขาขอมีคุณค่ะ เขาบอกว่าเขาขอมีชาวธาตุไฟนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากนะคะ สนับสนุนช่องเพื่อน้องลักกี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดเข้าไปดูที่แถบชุมชนได้เลยนะคะ จะมีเรื่องราวของน้องอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะ เบอร์บัญชีอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากดัน Subscribe ให้ถึง100,000 sub เร็วๆออมอยากแจกของแล้วนะ ครบ100,000 sub เดี๋ยวจะแจกของกัน วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย